สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้มาส่งงานกับ Nissan Almera นะครับสตาร์ทรถครับ ตัวนี้สตาร์ทรถมานะครับ daylight กวาดซ้ายขวานะครับเป็น daylight Audi Style นะครับไฟเลี้ยวครับ ตัวไฟเลี้ยวเป็น turn running นะครับปิดไฟเลี้ยวครับ ไฟหรี่ครับ ตัวไฟหรี่นะครับจะเป็นวงแหวน BM Style นะครับ นี่นะครับ เปิดไฟเลี้ยวครับ นี่นะครับปิดครับ ไฟต่ำครับ ตัวนี้นะครับ projector นะครับเป็น BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับตัวท็อปของทางร้านเลยนะครับตัวท็อปของทางร้านนะครับจะมีโลโก้สกรีนที่ตัวเลนส์นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับลิขสิทธิ์แท้นะครับเจ้าเดียวในไทยนะครับ แสงเข้มๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นแสงหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับตัวนี้เส้นคัตออฟคมๆนะครับแสงเข้มจับถนนนะครับไฟสูงครับ ไฟสูงสว่างทั้งซอยนะครับมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับทางร้านนะครับมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดตั้งชุด projector แบบนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับขอบคุณครับ